พี่น้องครับผม อ่า พี่น้องก็สิเห็นเนาะว่า ช่วงที่ผมเปิดบ้านผมไลฟ์สด ให้พี่น้องได้เบิ่ง อ่าช่วงที่เพิ่นตึกสะดุ้งนะครับ บัดนี้เพิ่นได้ปลามาเพิ่นว่าถืกสองเที่ยว่าซั่นพี่น้องนี่ ถืกสองเที่ยได้นี่ครับพี่น้องนี่เกือบเต็มซ้ำกะละมังครับผม อืมได้บ่แม่นน้อยๆครับเนี่ย
บ่เป็นซาวโล
เออประมาณยี่สิบกว่ากิโลครับผมนี่ นี่นี่เด้อนี่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว ที่สิว่าบ่บ่ได้ปลาครับผม นี่ครับ มีแต่ปลาขาวให้ปลาขาวหน้าครับพี่น้อง เออ ให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งนะครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผม เออ ปลาขาวปลาขาวนางไทยครับพี่น้องนี่เบิ่งปลาขาวนางไทยตัวใหญ่บ่อ้าวผมจะเรียกให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้ปลาขาวนางไทยเด้อนี่ นะครับปลาขาวนางไทย สิสิออกมาเป็นแบบนี้ นะครับ สุดยอดเลยครับพี่น้องมื้อนี้หมานเพิ่นหมาน นะครับ ขนาดสะดุ้งน้อยๆแต่ว่าสะดุ้งใหญ่นี่สิซ้ำใดนะครับนี่ นะครับ เบิ่งครับพี่น้องครับ ปลาหน้าครับผม ปลานาทั้งนั้นครับ ไปออกสะดุ้งใหม่มามื้อนี่ เพิ่นก็ได้ครับผมเพิ่นได้เต็มที่เลย นะครับหาอยู่หากินแบบบ้านๆเฮาครับพี่น้อง เออ ปลาอ่าอันนี้อันนี้ปลาขาวนางไทย อาจจะจะออกสีแดงจังซี่ปลาปลาขาวนางไทยหรือว่าปลาขาวอีไทยนะครับ เอ่อ อันนี้ ปลาปลาขาวคุ้ยล่ามเพิ่นว่าปลาขาวปลาขาวคุ้ยล่าม นะครับบักหอยก็มาจังไดเนาะบักหอยนี่ เดี๋ยวผมสิเว้าสู่พี่สู่น้องเฮามันมีปลาหลายปลาครับอันนี้ปลาขาวนกเขา นะครับเว้าเลี้ยงปลานี่ บ่ต้องห่วงครับ อ่า ปลา มันสิมีตัวน้อยตัวใหญ่ปลาปนกันอยู่นี่ครับพี่น้อง อ่า แมวกับมานั่งถ่ายเจ้ามานั่งถ่ายหยังเจ้ามานั่งเฝ้าปลาบ่หรือจังใด เออเจ้าคือโพดคักแท้บัดนี้ เออเพิ่นนี่ก็คือกันนี่ นะครับเบิ่งปลาครับพี่น้องครับ โอ้ปิ้ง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 กินกับแก้ว กับข้าวเหนียวฮ้อนๆครับพี่น้องครับ เอ่อ นี่อ่าถ่ายพี่ให้น้องเขาได้เบิ่งนะครับ ปลาปลาขาวนาครับผมปลาขาวนา เอ่อแต่ว่าอยู่กับห้วยกับคลองนะครับ อยู่กับห้วยกับคลอง หากินถ้าคันคันมันมามันมาเป็นหมู่ครับผมปลานี่ ถ้าถ้ามามาเป็นหมู่ นะครับ จะจะถืกดีครับผม จะถืกดีในช่วงที่ผมไปเปิดบ้านนะมันเวลามันประมาณห้าโมง ห้าโมงกว่าๆมันป่ายังบ่ได้มานะครับมันมา ถืกช่วงค่ำๆนี่ครับพี่น้อง มาถืกช่วงค่ำๆเอากินบ่หมดก็อ่าตากแดดตากหยังนะครับตากแดดบางท่านก็เฮ็ดปลาร้าปลาจ่อม นะครับไว้ถ้าอยู่ถ้ากินนะครับพี่น้อง เอ่อ เอ่อเฮ็ดปลาร้าปลาจ่อม ปลาแดกปลาร้าบ้านเฮานี่ล่ะ ภาษาไทยเพิ่นก็เอิ้นปลาร้านะครับ เอิ้นปลาร้าแต่ว่าภาคอีสานเอิ้นปลาปลาแดกนะครับปลาแดกเนาะเนี่ยครับเบิ่งครับผม ประมาณยี่สิบโลนะครับเพิ่นได้มานี่เกียบเต็มซ้ำกะละมังครับเบิ่งครับผมพี่น้องปลาปลาขาวปลาหลายอย่างหลายแนวครับตึกกะซัวเพิ่นสิได้ซัวปลาสิมามามา มารอบเดียวถือสองสามบาทว่าซั่น
ป้า
เออมามาคุณเขามาเอาปลาเร็ว
แม่ อะไร
อ่ามามาเอาปลาเร็ว
เป็นตะไปแท้
เอาบางมือมันก็ถือบางมือมันก็บ่
คุณเขา เอ อ
ซ้ำได้กินได้กินอยู่ดอกแต่ว่ามันก็
คุณเขาหรือปลาเนี่ย
แม่จะเฮ็ดหยังจังใดครัวจังใดนี่
ขวดจ้า
ป้าหาก็ไปวางเอาไปอะเนาะ
มันบ่ได้ถืออันนั้นเด้พี่แอนบ่ได้ถือแต่เว้นนะมันถือบางคำบางพวงมาบางสิหกโมงห้าโมงกว่าๆมันถือแต่เว้นมื้อนี้ได้ได้มาแต่เว้นพอเยเลขึ้นมาแต่แต่ถือสองบาทตั้งแต่อันบ่ทันได้ใส่โคมถือสองบาทมาเลยใส่ถุงปุ๋ยแบกมาเลยแต่ว่า
โอ้มัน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 ได้หลายติ
เอาสะดุ้งใหญ่เจ้าคิดเบิ่ง
เออ
เขายกขึ้นมานี่เขาสิโจ้ไว้เขาก็เอาสวิงเขาตัก
อันนี้
แม่เขาไม่ได้ไว้
ตักใส่ถุงปุ๋ยเขา
เออ
ถือสองบาทเอาพ่อแล้วแล้วบอกแม่มักฮ้อนมันมาแล้วสั่นบัดนี้พ่อใหญ่เลขึ้นมาแม่ใหญ่อันนั้นก็ถือสองบาทแล้วก็ได้หลายคือ
เขาเอาซ้ำมาขัว
โอ้มันสะดุ้งใหญ่มันสิถูกหลายเนาะ
กัน
อืม
โอ้ยอันนี้โอ้ยขอยจะให้เจ้าไปเห็นขอยยกขึ้นขอยล้มแม่เขาป่าออกไหมมันเอาขึ้นบ่ได้
บ่แม่นดีใจบ่คักว่าถูกวันใด
พุ่นน่ะ เล่าใจขนาดผู้เพิ่นไปหาพี่น้องเอ้ย
อุ้ย มวนคือหยัง
เล่าใจเล่าใจเอ้า
ซุ่มซุ่มอยู่ทางใต้สิซ้ำใดหั่นน่ะ
<laughs>
สิหลีกย่างอุตลุดพุ่นล่ะทางใต้
อืม
มันมีนอนไหม
หลาย อันนี้มันบ่หลายคน
แต่ว่าหมู่เพิ่นก็ได้คือกันแม่นบ่
มันมีตัวนอน
อยู่ไหนนอน
ถุงปุ๋ยเจ้าถุงปุ๋ยใส่เอา
อืม
อืมแม่เอามาจากไหนนี่
ไผ่ใส่ถุงไผ่เนาะแม่ถุงไผ่มาใส่เนาะ
นอน มันคือนอนนั่น
อยู่ไหนนอน
นั่น
อืม
ปลาขาวปลาขาวหลายปลาขาว
แม่บอกกูแม่บอกอันนี้มันเอ้า
เอาไปครัว
มันหุงเขาไว้เขาเจ้าเป็นหนึ่งได้ยังอืมผัดไปปัดกับมือ
นะ
ปลาปลาขาวนาปลาขาวนา
อันสะดุ้งพ่อไปซื้อมาให้แม่บ่
อืมทานขนาด
เออ
สุดยอดสุดยอดมื้อนี้
นอนดีๆนะ
เอาอันปลาอันอันนี้ไว้ให้ยาดู
มันหมานมันหมานมันหมาน